สวัสดียามเช้านะคะพี่น้อง เช้านี้ก็อยู่กับการทำงานเหมือนเดิม เหมือนเดิม เขี่ยข้าวพี่น้องเอ้ย ปีนข้าวนะ เขี่ยข้าวให้ตากนะ ให้มันแห้ง ไม่ได้ตากแดดนะพี่น้องนะ ตากลมนะ เพราะว่าอยู่ในร่ม กองโน้นนะที่เรามองเห็น ก็จะเป็นเอาไว้ทำข้าวปลูกนะ จะแยกตากต่างหาก ตอนคนนะ ตอนคาลุนนะพี่น้องนะ ตอนคน คนไปคนมาพลิกไปพลิกมามันจะได้ไม่ปนกันเนาะ เพราะว่านาแปลงนั้นกองนั้นนะ มันข้าวมันสวยนะ มันงามเนาะ มันไม่ค่อยปนเท่าไหร่ กองที่สองที่สาม กองแรกนี่ยังไม่สวยนะ มันยังเขียวๆอยู่ เพราะว่าเป็นตะกร้านะ เราก็จะดำช้ากว่าใครเพื่อน ประมาณ 10 กว่าวันนะ เพราะว่ารอคนนู้นคนนี้นะ มาถอนเอาก้าเนาะ ก็พ่อมาต๋อยกำลังกวาดข้าวที่เป็นตะกร้านะออกมา เมื่อคืนผัดซะออกนะพี่น้องนะ
5 วันหรือ 1 อาทิตย์มันก็ได้แล้ว
โอ้ย เราตาก 10 วันคน บ้านเราเนาะ มันไม่ได้กรีดใคร เกลี่ยข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวกินปลาพี่น้อง เสร็จไม่เสร็จก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็เราจะไปจกขี้ยางกันนะวันนี้ เพราะว่าตู้ ATM ของเราเคลื่อนที่มาถึงแล้วนะ ในวันพรุ่งนี้ ก็เป็น 3 อาทิตย์ใช่ไหมพ่อ ที่เรากรีดยางในรอบนี้นะคะ เพราะว่ากลุ่มที่เราขายเขายุบพรรคนะพี่น้องนะ
ยุบพรรคเลยเหรอ
เขายุบพรรคนะ เราก็เลยไปรวมกับพรรคอื่น แล้วก็เอาตามที่เขาเก็บเนาะ ก็จะเป็นวันนี้ขายพรุ่งนี้นะคะ กับพรรคใหม่ที่เราจะไปรวมกลุ่มกับเขานะ
รวมกลุ่มพรรคใหม่
เราแปรพักตร์นะ
ไม่ได้แปรพรรค เขายุบพรรค
เขายุบพรรค เราก็เลยแปรพักตร์ไปอยู่กับเขา ไปอยู่กับพรรคใหม่นะพี่น้องนะ ก็ทั้งหมดสี่อุ้มนะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวนาพี่น้อง สี่อุ้มไม่เต็มนะ อุ้มที่สี่ประมาณสักกระสอบสองกระสอบนี่แหละเนาะ ก็ถือว่าได้เยอะนะ เพราะว่า ปีนี้น้ำฝนมันทิ้งช่วงนะ นาของเราก็จะแตกขืบเนาะพี่น้องเนาะสูบน้ำใส่มันก็นานเต็มนะ แต่ปีที่ผ่านมาที่ได้114กระสอบนาของเราไม่เคยแตกขืบนะ เพราะว่าเป็นตุ่มเนาะเป็นโคลนเป็นตุ่มนี่ฝนก็จะมาละ นะฝนไม่ได้ทิ้งช่วงนานเหมือนปีนี้ ปีนี้ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจนะ ก็เลยได้ข้าวเท่านี้นะคะพี่น้อง คนกินก็ไม่เยอะนะมาต่อยก็ไม่ได้เอาไปนะคะไปโรงเรียนเนาะ ก็จะมี
ไอเดียก็ไม่กิน
ไอเดียก็วันหนึ่งก็เท่ากำปั้น ก็ไม่หมด
กินมาม่า
กินมาม่ากินก๋วยเตี๋ยวกินอาหารตามสั่ง ก็ กี่คนกินโพะเบะลุงเตยบ่าวปุ้ยลุงนินะพ่อมาต่อยเราก็หนู6 คนนะพี่น้องนะ ก็ ปีที่แล้วก็ยังเหลือเยอะนะสำหรับข้าวนา ที่อยู่ในเล้าของปีที่แล้วก็เหลือประมาณสัก20อ่ะพ่อ ของยายก็เหลือประมาณสัก30นะ ก็หมดไม่เยอะนะ เขาบอกว่าอึดข้าวในข้าวนะมันแซ่บเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
ถ้าเรามีข้าวในเล้านี่มันไม่ค่อยเปลืองนะ
เอาเต็มเหล้านั่งว่าคือ พี่น้องก็ เปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกันเกียร์ เปลี่ยนกันกวาดนะครับ ตรงนี้ก็มาแล้วนะครับส่วนพ่อตาเนาะก็เตรียมสถานที่ นะครับด้านหน้านะเพราะว่าพวกเราเนาะจะแยก ข้าวอีก2กองเนาะไปไว้ตากต่างหากนะครับ ไว้ทำเป็นข้าวปลูก นะครับพี่น้อง นี่ ตากในร่มนี่ก็ดีอยู่นะพี่น้อง FC เนาะ เราไม่ต้อง กลัว ฝนตก นะครับนี่ตัวนี้ก็ เดี๋ยวฝนตกแล้วก็ เกลี่ยเข้าไปนะแป๊บเดียวก็เสร็จ นะให้มันทันฟ้าทันฝนเนาะ <laughs> ถ้าไปตากกลางแดดนะครับพี่น้องโอ้ย นะ เอาไปมาทะเลาะกันนะครับไม่เอานะครับพี่น้อง มีแต่เม็ดตรงๆนะตรงนี้เนาะ ข้าวงาม ปุ๋ยพอนะครับพี่น้อง มันก็มีแต่เม็ดสวยๆนะครับ ไม่ค่อย แทบจะไม่มีเม็ดลีบเลยนะ นี่แหละครับพี่น้อง สาเหตุที่ทำไมถึงใช้รถเกี่ยวเนาะ นะ ถ้าใช้คนเกี่ยวเองนะ FC โอ้ มันหลายขั้นตอนนะครับนะ แล้วก็เปลืองเงินเราด้วยนะครับ ไปปูแยงสอนรีโพเนาะ นะ มันเสียเงิน โอ้ย กระจิกกระจอกนะครับ ทุกท่านเนาะ นั้นค่าอันนั้นค่าอันนี้นะครับ ทุกท่านนะ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอาเนาะ อันนี้เสียครั้งเดียวจบเลยนะครับ รอตากอย่างเดียวนะ ตากแล้วก็กรอกใส่กระสอบเนาะ ก็มาขึ้นเล้านี่ เล้าก็อยู่ใกล้ๆ นี่เอง หรือยุ้งข้าวนะครับ ส่วนแม่มาต่อยก็ตำโป๊กๆ เป๊กๆ นะครับ อยู่ในครัวนะ เดี๋ยวทานข้าวเนาะ ก็จะขึ้นไปเก็บยางนะ เอาค้าหั้นละ เอาค้าเดียวละ ต่อเอาไปหั้นก็ได้ดอก ข้าวใหม่ของพวกเรา โอ้ เห็นแล้ว ดีใจ ภูมิใจนะครับ บ่ได้แยงหาดแต่ใด โอ้ เปิ้นตำอะไรเนาะ อยู่ในครัวนะครับ โอเคนะครับพี่น้องนะ คลิปนี้นะ คลิปแรกของวันนะครับ เจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ